แม้โฆษณาที่สร้างลงใน Facebook จะได้จำนวนครั้งของการแสดงผลโฆษณา ได้ยอดแชร์และคลิกมากมาย แต่ผลลัพธ์ Conversion กลับไม่ได้อย่างที่ตั้งใจ และนี่คือ ห้า ข้อที่ทำให้คุณยิงแอดแล้วขายของไม่ได้ หนึ่ง ไม่มีข้อมูลของกลุ่มเป้าหมายที่มากหรือลึกซึ้งพอ ธุรกิจหลายรายเริ่มต้นแคมเปญด้วยข้อมูลที่น้อยเกินไป หรือยังไม่มีข้อมูลลูกค้าเลย กลยุทธ์คือซื้อโฆษณาด้วยแคมเปญที่สร้างการรับรู้หรือ awareness เจ้าของธุรกิจยังสามารถรวบรวมข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อธุรกิจได้ เช่น ใครที่คลิกโฆษณาของคุณ ผู้คนเหล่านั้นมีความสนใจ มีพฤติกรรม มีไลฟ์สไตล์อย่างไรบ้าง ที่แสดงออกถึงแนวโน้มว่ากำลังจะซื้อสินค้าของคุณ เมื่อรู้และเก็บข้อมูลมาแล้ว ก็ค่อยกำหนด interest และพฤติกรรมในกลุ่มเป้าหมาย เพื่อซื้อแคมเปญถัดไป สอง ค่าต่างๆที่ใช้ในการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย ไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพอย่างเหมาะสม การลดข้อผิดพลาดจากการเลือกกลุ่มเป้าหมาย และโฟกัสตัวแปรต่างๆให้แม่นยำขึ้น เช่นการสร้าง buyer persona หรือการสร้างลูกค้าในฝันที่จะมาซื้อสินค้าของคุณ จากการสมมุติในเรื่องของลักษณะอุปนิสัย อายุ ความคิด การทำงาน รวมถึงพฤติกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน แล้วนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ในการสร้าง Custom Audience หรือการกำหนดกลุ่มเป้าหมายเอง บนการซื้อโฆษณาใน Facebook สาม เพราะผู้ใช้ Facebook หรือกลุ่มเป้าหมายที่เลือกไม่ใช่นักช็อปตัวจริง วิธีแก้ปัญหาแนะนำให้ใช้ หนึ่ง โฆษณาแบบ Lead Ads คือการสร้างฐานกลุ่มเป้าหมายที่มีโอกาสเป็นลูกค้า โดยจะต้องมีการยินยอมแลกข้อมูลการติดต่อส่วนตัวให้กับเจ้าของแบรนด์ โดย Facebook Lead Ads จะทำหน้าที่หลัก สอง ส่วนคือ ส่วนที่ หนึ่ง แบบฟอร์มออนไลน์ จะทำหน้าที่แทนระบบ Email Marketing ที่คอยเก็บข้อมูลส่วนตัวของผู้ถูกมุ่งหวังจะให้เป็นลูกค้า ส่วนที่ สอง Landing Page เมื่อคนที่กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถ Redirect หรือส่งผู้คนไปยังหน้าเว็บไซต์ที่เราต้องการได้ ส่วนโฆษณาวิดีโอ หรือ Video Ads เป็นช่องทางที่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มาก มี สอง รูปแบบคือ การสร้างโฆษณาด้วย Objective แบบ Video Views เป็นการทำโฆษณาเพื่อเพิ่มยอดคนดูวิดีโอให้มากที่สุด โดยไม่สนใจว่าคนที่ดูวิดีโอนั้นจะมี engagement กับตัวโฆษณาหรือไม่ ส่วนโฆษณาแบบ Dynamic Ad หรือ Collection Ads คือโฆษณา Collection บน Facebook จุดเด่นคือการออกแบบที่สวยงามด้วยระบบ Canvas บน Facebook ที่แสดงผลเต็มหน้าจอมือถือ เห็นได้จากเฉพาะบนสมาร์ทโฟนเท่านั้น ช่วยผลักดันให้เกิดการเข้าชมเว็บไซต์ ซื้อสินค้าและบริการมากขึ้น สี่ คุณไม่ได้แบ่ง segment แคมเปญโฆษณา ถ้าโฆษณาของคุณสร้างจำนวนครั้งของการเห็นโฆษณาได้มากมาย แต่ยอดคลิกน้อย ขายของได้น้อย กลยุทธ์ที่เหมาะสมคือการแยกทดสอบโฆษณา หรือ A B Split Testing โดยให้ทำโฆษณาแข่งกันตั้งแต่ Creative ไปจนถึง Segment ของกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งพฤติกรรมที่เกิดขึ้นบนเว็บไซต์ทั้งหมด ไม่ได้มาจากผู้บริโภคกลุ่มเดียวกัน การแยกกลุ่มเป้าหมายออกมา จะช่วยให้คุณสร้างข้อความที่เฉพาะเจาะจง และสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้น ห้า ปัญหาใน sales funnel ที่ลึกกว่าความรับผิดชอบของโฆษณา ใช่ว่าทุกธุรกิจจะเหมาะกับการใช้โฆษณา Facebook แนะนำให้กำหนดกลยุทธ์ด้วยการกำหนดโฆษณาให้เป็นรูปแบบที่คุณจะเสียเงิน ก็ต่อเมื่อมีคนคลิก หรือ พี พี ซี หรือที่เรียกว่า Pay per click นั่นเอง และการทำ Remarketing เพื่อเป็นการย้ำความสนใจไปยังกลุ่มเป้าหมาย ที่อาจเคยเป็นลูกค้าของคุณมาก่อน หรือเคยมี action ใดๆกับโพสต์บนเพจของคุณ ไม่เพียงแต่จะทำให้ได้ลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้ยอดขายเติบโตอย่างเห็นได้ชัด ทั้งนี้ต้องบริหารงบโฆษณาให้เหมาะสมด้วย